ปฏิบัติให้พอมีพอกิน มีพอมีพอกินนี้ก็แปลว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง ถ้าแต่ละคนมีพอมีพอกินก็ใช้ได้ ยิ่งถ้าทั้งประเทศมีพอมีพอกินก็ยิ่งดี และประเทศไทยก็เวลานั้นก็เริ่มจะเป็นไม่พอมีพอกิน บางคนก็มีมาก บางคนก็ไม่มีเลย แต่สมัยก่อนนี้พอมีพอกิน มาสมัยนี้ ชักจะไม่มีพอมีพอกิน จึงต้องเป็นนโยบาย ทำ เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะให้ทุกคน พอเพียงได้
วันนี้นะครับก็กศน.อำเภอเมืองฉะเชิงเทราก็จะมา แหล่งเรียนรู้ทำปุ๋ยดินนะครับ ของตำบลบางพระ นะครับ วันนี้ก็จะมา ถึงขั้นตอนกระบวนการทำของกลุ่มนะครับ ว่ามีการดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ การดำเนินการของกลุ่มนะครับ คือ มีการทำ เป็นรูปแบบของ ลักษณะเชิงไหนครับ
ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ
ครับผม
วิสาหกิจชุมชนก็ได้จดทะเบียนเรียบร้อยเมื่อปี 2548 นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็ผลิตเรื่อยมา
ครับ
ใช้ส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นของในตำบลซะส่วนมากนะครับ
ครับ
เพราะว่า เป็นกลุ่
ครับ
มส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเชิง ที่ว่าเป็นสมาชิกส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
ขายในราคา ปกติต้องก็เริ่มเลยขายในราคาถุงแค่ 11 บาทเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
คือ วัสดุทุกอย่างก็คือเน้นของที่มีอยู่ในชุมชน
ครับ
นะครับ ครับผม
ก็เป็นพวกกับมะพร้าวพวกอะไรเงี้ยเขาจะมีพวกที่
ครับ
ที่เขาทำมะพร้าวเหลือมาเขามาทิ้งให้
ครับ
แล้วก็เราก็เครื่องตัวนี้เราก็ขอจาก กรมส่งเสริมนะครับให้มาเครื่องก็
ครับผม
ส่วนหนึ่งเป็นของกรมส่งเสริม ส่วนหนึ่งก็เป็นขององค์การบริหารส่วนตำบล
ครับ แล้วการจัดการกลุ่มนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีการ จดนะครับมีการลงหุ้น
ครับ ครับผม
มีการปันผล
ครับ
แต่ละปีนะครับ
ครับ
ถ้าปีไหนน้อยก็ไม่ค่อยได้ไม่ได้ปันนะครับมายกเลิกไปยกเว้น
ครับ ครับ
ปีไหนที่พอมีเหลือ
ครับ
เราก็จะปันหุ้นทุกปีนะครับ
ครับ แล้วความเข้มแข็งของกลุ่มเป็นยังไงอะครับ เป็นดีไหม
จะว่าพูดถึงความเข้มแข็งนะก็ พอมีส่วนร่วมนะครับคือมีส่วนร่วมแต่ไม่เต็มที่แต่ส่วนใหญ่
ครับ ครับ
ในชุมชนเราเนี่ย
ครับ
เขาจะมีงานเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว
ครับ
นะครับส่วนใหญ่ก็จะจ้าง คนในตำบล
ครับผม
นะครับ เนี่ยอย่างที่มาเนี่ยครับก็
ก็คือรายได้ส่วนมากจะเกื้อกูลกันนะครับอยู่ในตำบล
เกื้อกูลกันครับ
นะครับ ครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะครับคือเรามาในวันเนี้ยคือการทำปุ๋ยดินนะครับหรือการทำดินปลูกต้นไม้สำเร็จรูปเนี่ย คือ เข้ากับ หลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน ด้านไหนบ้างคุณลุง
ครับ
ครับผม
จริงๆแล้วกลุ่มเนี้ย
ครับ
ก่อนนี้อยู่กับศูนย์ อยู่กับเกษตรธรรมชาติ
ครับ ครับ
นี่เกษตรธรรมชาติมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวบ้านธรรมชาติก็คือเลี้ยงกุ้งมั่งเลี้ยงปลามั่งเลี้ยง
ครับ ครับ
อะไรต่างๆเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรแล้วแต่นะ
ครับ
ทีนี้เราก็มา ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าทางกศนเนี่ย
ครับ
ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงอยู่บ่อยๆนะ
ครับ ครับ
แล้วก็นำมาสอนเอามาอะไรกัน
ครับ
เราก็เลยมา คิดกันว่านั้นเราน่าจะตอบสนองใน นโยบายของเศรษฐกิจพอเพียงเราก็น้อมนำเอา
หลักปรัชญาครับผมของเศรษฐกิจพอเพียงครับ
ปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
อันนี้นะครับก็มา รวมใจกันทำแล้วก็
ครับ
ต่อมาก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เป็นการเสริมอาชีพนะครับเป็นอาชีพเสริมได้
ครับ
พอสมควรถึงจะไม่ได้มากก็เป็นอาชีพเสริมได้สำหรับ
ครับ
แล้วก็ให้ในชุมชนเนี่ยได้ใช้ของที่ มีคุณภาพ
ครับผม
แต่ราคาถูก
ครับ แต่ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอะครับ
เหมือนราคาทั่วไป
คือมีอยู่ด้วยกันสามห่วง คือสมาชิกทุกคนทราบ ไหมครับผู้พัน
ครับครับ
ครับผม คือมีสามห่วง คือแต่ละห่วงเนี่ยมีความหมายขององค์เองนะครับ ว่าห่วงนี้คืออะไรห่วงนี้คืออะไรแต่การทำปุ๋ยดินของเราเนี่ย ไปสอดคล้องกับห่วงไหนทราบไหมครับ ใครตอบก็ได้ครับ
ไม่ค่อยทราบนะ
ผู้พันทราบไหมครับ
รู้ลึกๆรู้ไม่ถึงครับ ในเรื่องของห่วงนั้นห่วงนี้นะครับยังไม่เข้าใจ
คือ เราก็มีสามผมก็คือ
ครับ
มีความ พอเพียงใช่ไหม
ครับผม
ยอพอเพียงนะครับ การพอเพียงก็คือเราก็ ทำปุ๋ยขึ้นเองเนี่ย
ครับ
หมายความว่า เราไม่ต้องไปทำอะไรมันมากมายนะอย่างเรามีวัสดุภายในท้องถิ่นแล้วก็
ครับ
เอาประโยชน์จากท้องถิ่นของที่มีอยู่เนี่ยมาทำให้เป็นประโยชน์ครับ
ครับ
ครับ
ครับ พอประมาณ มีภูมิคุ้มกัน
อ่า
นะครับ
ครับ พอมาหมายความว่าเราก็ทำไปเท่า เอาเท่าที่เรามีแล้วก็ที่เรา
ครับ
เอาไปใช้พอประมาณแล้วเราเอาว่า
ครับ
ทำแล้วเอาไปใช้ได้ในพอประมาณของเราเราไม่ทำมากมายนะแต่ไม่ต้องลงทุนมากอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
ก็ พอมีภูมิคุ้มกันว่าเราไม่ทำมากใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปลงทุนมาก
ครับ
เราก็ทำเท่าที่เราเอาไปใช้
ครับ
แล้วก็เราก็จะไม่ต้องเสี่ยงต่อการลงทุนมากมายครับ
ครับ
ครับ
ก็ต่อไปกันนะครับก็จะมีวิธีการทำวันนี้มีวิธีการทำให้เราดูไหมครับ
มีครับเตรียมพร้อม
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำนะครับปุ๋ยดินนะครับกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบางพระกันต่อนะครับ
แล้วนะครับ ก่อนนี้เราจะผสมแล้วเอาขึ้นเครื่อง ก่อนที่จะบรรจุถุงเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เอาขึ้นนะครับ
ครับ
เพราะว่ามันหนักเลย
อ๋อ
บีบเลยครับบีบ
คือเอา กาบมะพร้าวสับเนี่ยครับ
รองพื้นครับ
รองพื้นเสร็จแล้วก็
มูลสัตว์
ครับแล้วก็มูลสัตว์นะครับ
มูลสัตว์เสร็จขี้ข้าว
ครับ
ข้าวเสร็จแกบ
ครับ
ทีนี้พรมน้ำหมักครับเตรียมน้ำหมักเตรียมไปแล้ว
อันนี้น้ำหมัก
ครับ
น้ำหมักนี่คือ เป็น EM เหรอครับ
ครับแบบ EM นะครับ
อ๋อ นะครับอันนี้คือ EM
ครับ EM อันนี้เราหมักด้วยกล้วยสุก
อ๋อหมักเองเหรอครับ
หมักเองครับ
อ๋อหมักด้วยกล้วยสุกนะครับผลไม้ที่มีในพื้นที่
ครับถ้าชุดครับ หมักกล้วยสุกมะละกอสุกที่มันเริ่มงอม
นะครับ ครับ ครับ
นี้นะครับถ้าเป็นชุดใหญ่เราจะใช้5 ลิตรแต่อันนี้ชุดครึ่งชุดเท่ากับชุดเล็กเนี่ยนี้ตันหนึ่งได้ตันหนึ่งก็แค่2
ครับ
ลิตรครึ่ง
2 ลิตรครึ่งครับผม
ครับ
ครับ
บ่มแล้วเดี๋ยวขายเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวบ่มแค่บ่มเสร็จกรอกถุงเลยกรอกถุงเดียวขายนู่นไป
อืม อืม
ให้จบขั้นตอนนี้
ครับ ครับ
อันนี้อย่างละ ครึ่งชุดนี่หมายถึงอย่างละ125 กิโลกรัม ถ้าชุดหนึ่งมันจะ150ไอ้250
อันนี้คือสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
นะ
อันนี้คือ
สุดท้ายคือดินครับสุดท้ายคือดิน
สุดท้ายอ๋อสุดท้ายคือดินนะครับเดี๋ยวจะมีดิน
เพราะดินหนัก ดินมันจะหนักพอเราสุดท้ายพอเรา ผสมมันก็จะ ข้น น้ำไปเลย แล้วทางนี้เกลี่ยไป
อันนี้คือ
โอ้ย เกลี่ย
แกบเหรอครับ
แกบก็จะเป็นแกบเก่านะ
อ๋อ
อันนี้แกบมันนานไปหน่อยครับถ้าแกบใหม่อันนี้แกบนะ
ครับ
แต่มันเป็นย่อยสลายแล้ว
อ๋อ
แต่ก็ดีถ้าย่อยสลายแล้วมันก็จะเป็นการหมัก ไม่ต้องใช้เวลาหมักนาน
ครับ
ถ้าแกบขาวๆต้องเดือนขึ้น
อืมถ้าแกบที่ออกมาจากโรงสีนี่คือต้องเดือนครึ่ง
ครับ ครับอันเนี้ยใช่แต่กองไว้นานไป
ครับ
อันนี้สามารถที่จะใช้ไปในครึ่งเดือน
อ๋อครึ่งเดือนใช้ได้เลย
ครึ่งเดือนใช้ได้เพราะว่าแกบ ย่อยสลายแล้วครับ
อันนี้เราต้องรอแกบอีกกี่คันนะครับ
สี่ดำ
อ๋อครับ
ชุดหนึ่งจะใช้10 ดำ
ในส่วนผสมของการทำปุ๋ยนะครับอยากให้ นะสุชาตินะครับบอกว่า มีอะไรเท่าไหร่บ้างใช้วัสดุแต่ละชนิดนะครับมีอะไรบ้างและอัตราส่วนเท่าไหร่ นะครับ
ครับ ถ้าเป็นชุดใหญ่นะครับ เอาชุดใหญ่เลยแล้วกันมันจะคล่องกว่าเพราะว่าปกติแล้วเราจะใช้ชุดใหญ่อันนี้ชุดเล็ก
ครับ ครับ
ชุดใหญ่ จะมีขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับ250กิโล
ครับ
ขี้เถ้า250กิโล
ครับ
มูลสัตว์250แกบ250นะครับ สุดท้ายก็คือดินก็700กิโล
700แล้วน้ำ
น้ำเนี่ยประมาณสัก ความชื้นเนี่ยประมาณสัก20 25ประมาณเนี้ยนะเพราะว่าเขาต้องกำติดถ้ากำแล้วแตกใช้ไม่ได้
ครับ อ๋อครับ
กำติดเป็นก้อน ก็ ที่พูดเนี่ย คิดโดยรวมแล้วมันจะได้1,107กิโล1,100 1,100 1,700 1,700กิโลแต่ที่พอความชื้นมาปุ๊บ25 ถึง 30มันก็จะได้ในตัน9ถึง2ตัน
อืมครับ
จะอยู่ที่ตัน9ถึง2ตัน อันนี้จะคล่องเพราะว่าทำอยู่ประจำอันนี้สูตรเลขมันอาจจะเดี๋ยวจะผิดพลาดเนาะ
ครับผม ครับ อ๋อ ก็จะเป็นอัตราส่วนทั้งหมดนะครับเมื่อกี้
อัตราส่วนทั้งหมด
ครับ
น้ำหมักก็จะเป็น5ลิตร
น้ำหมัก5 ลิตร
ผสมน้ำพรม
ครับผม
ขั้นแรกครับก็เราก็จะปู
ครับ ครับ
มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับถ้าเป็น
ครับ มะพร้าวสับ250
250 กิโลกรัม
ครับผม
ลงด้วย ขี้เถ้าหรือมูลสัตว์สองอย่างเนี่ยเอาอย่างไรก่อนก็ได้แต่เราเอามูลสัตว์กันแล้วเอาขี้เถ้ากันแล้วกันเพราะมันจะได้เป็น2ชั้นเนาะ
ครับ ครับ
2ชั้นก็เป็นขี้เถ้าอีก 250นะครับแล้วก็มูลสัตว์250
ครับ ครับ
แกบ
แกบอีก 250 ครับ
แกบอีก 250 อันนี้รวม
คือเรียงชั้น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 ขึ้นมา
เรียงเป็นชั้นชั้นชั้นตลอด
ครับผม
เนี่ยปูพรมแบบเนี้ย
ครับแล้วก็ดิน
แล้วก็ดิน700
ครับผม
ก่อนที่จะลงดินนะครับ ควรจะ พรมน้ำหมักก่อนเพื่อความชื้นมันจะได้ลงข้างล่างถ้าพรมดินดินมันจะเปียกมันจะจับ
ครับ น้ำหมักนี่ได้มาจากใช้ EM 5 ลิตร
จริงๆแล้วเราไม่เคยซื้อ EM มาใช้นะครับเพราะส่วนมากเราจะหมักเองครับก็โดยที่กล้วยเหลือขายหรือว่าบางทีถ้าไม่มีกล้วยเหลือขายก็เก็บผัก
อ๋อครับผม หมักเองครับผม ครับ ครับ
แล้วก็มะละกอสุก
ครับ
นะปนกันไป
ครับ
ส่วนมากเราไม่ใช้ EM เราหมักแล้ว
ครับ
เราก็ไม่เคยต่อเชื้อเราจะใช้ตัวที่เนื้อเนี่ยโดย
คือน้ำหมักเนี่ยครับ5
ตลอด
ลิตรเนี่ย ผสมน้ำเท่าไหร่ครับ
น้ำไม่จำกัดครับ
อ๋อไม่จำกัดแค่
ไม่จำกัดเอาให้ความชื้นเอาให้พอชื้นเอาให้พอชื้น
อ๋อครับผม ครับความชื้นประมาณ 20นะครับ
ไม่จำกัด 20 ถึง 20 ถึง 30นี่แหละ
20 30
เพราะว่ามาบางครั้งมันจะได้ถึง2 ตัน
ครับ
บางครั้งมันจะได้ ตัน9เนี่ยมันอาจจะความชื้นต่างกัน
ครับ แล้วคือเราทำตั้งแต่ขุยมะพร้าวเสร็จขุยมะพร้าว
ขี้เถ้า
ขี้เถ้า
มูลสัตว์
มูลสัตว์แกบดิน
แกบดิน
แล้วเราต้องทิ้งไว้เท่าไหร่ครับ
ทิ้งไว้ประมาณ คลุกเลยนะครับคลุกเลย
ครับคลุก
คลุกเลยทิ้งไว้ประมาณครึ่งเดือน
ให้เข้ากัน ทิ้งไว้ครึ่งเดือนโดยเอาผ้าคลุมนะครับ
ครึ่งเดือนแล้วก็ ผ้าคลุม ก็ดินพอพรมน้ำเสร็จเราดินใส่
ครับ ครับผม
ครบแล้วก็คลุกเลย
ครับคลุกเลย
เนี่ยแหละครับคลุกเลย
คลุกแบบนี้นะครับ
ครับ อย่างเนี้ยขั้นตอนสุดท้ายแล้วคลุก
ครับ อันนี้สุดท้ายแล้วก็ผ้าคลุม
แล้วเดี๋ยวเอาผ้าคลุม ครับ
นะครับ
ผ้าคลุมแล้วอีกครึ่งเดือน
ผ้าหลังจากผ้าคลุมก็คือครึ่งเดือนแล้วก็กลับ
ครึ่งเดือน ครับครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ไงต่อครับพอกลับเสร็จ
กลับอีกครั้งหนึ่งก็ดูเนื้อ
ครับ
ดูเนื้อว่าสีใช้ได้ไหมสีกลมกลืนกันไหม
ครับผม ครับ
ไม่ใช่ว่าแห้งมั่งเปียกมั่ง
ครับ
ให้กลมกลืนกันความชื้นสม่ำเสมอ
ครับ
โอเคแล้วนี้กรอกถุงได้เลย
อ๋อก็คือถ้าความชื้นสม่ำเสมอคือปุ๋ยเข้ากันดีแล้วคือปุ๋ยสุกแล้วว่างั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็บรรจุถุงจำหน่ายรอจำหน่ายได้เลย
ครับ
นะครับ ครับผม
นี่ครับในระหว่างที่คลุกเนี่ยเราก็จะดูไปด้วย
ครับนะครับ
เราก็จะพรมน้ำไปด้วย พรมน้ำหมักไปด้วยเรื่อยไปจนกว่าที่พอ
พรมน้ำหมักไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ความชื้น
ให้
สัมผัส
ความชื้นมันทั่วกัน
คงที่นะครับให้ทั่วกัน
ถ้าเราทำอย่างนี้ความชื้นมันทั่วเราก็จะได้เร็ว ปุ๋ยก็จะได้เร็ว ถ้าเราปล่อยแล้วไม่ผสมน้ำนั่นน่ะแล้วมันจะได้ช้ากว่า จริงๆแล้ว กองปุ๋ยเนี่ยก็ต้องสูงแต่ที่เราใช้ผ้าคลุมเราจะไม่ต้องการความสูงความหนาไม่ต้องการเพราะมีผ้าคลุม
ครับ
แต่ถ้าผ้าคลุมไม่ดีต้องให้หนา มันจะได้บ่มง่าย
ครับ แล้วก็พอคลุกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาผ้านำผ้ายางนะครับ มาคลุม
โอเค พอ
นะครับ คลุมให้มิดนะครับ เพื่อ ให้เกิดกระบวนการหมักนะครับ
ไปแล้วมา
อันนี้พอคลุมเสร็จ
สอบ
อันนี้ได้พอปุ๋ยเราได้ที่นะครับ เราก็จะ
มาสมมุติได้ที่กรอกเลยสอบมาสอบ
กรอก บรรจุถุงขายนะครับ เราบรรจุถุงละเท่าไหร่ครับน้าชาติ
20 กิโลครับ
ถุงละ20 กิโลนะครับ เราจะบรรจุถุง เราจะไม่ทำถุงเล็กนะครับ เราทำถุงใหญ่ เพราะว่าถุง ใหญ่อย่างที่น้าชาติบอกมันจะลดต้นทุนมากกว่า
อันนี้มันยังใหม่อ่อนไปหน่อย ถ้าได้ที่แล้ว ไอ้ความฟูเนี่ยมันจะน้อยลงถ้าขนาดเนี้ย
อ๋อ
จะได้20 โลแล้ว
ครับ
แต่นี่ตอนนี้มันยังฟูอยู่มันยังฟูอยู่ไม่ได้ที่
อ๋อ
มันยังฟูอยู่มันก็จะเต็ม
เราขายเท่าไหร่ครับถุงหนึ่งนะชาติ
ถุงหนึ่งราคาส่ง44 บาท
44 บาทครับ
44 บาทส่งสหกรณ์44 บาทแล้วสหกรณ์เขาขาย50 เขาให้ส่วนต่างเขา 6 บาท
อ๋อ กำไร6 บาท
แต่ก่อนนี้ถ้าเป็นถุงเล็ก
ถูกมากๆเลยนะครับ <laughs> การทำปุ๋ยดิน
รอแล้ว
ค้ามารอรับ
รอแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่รอขายนะครับ ก็จะมีลูกค้ามารอรับ
ร้านมาเอาเอง
มาเอาเองเลยนะครับ ว่าดินที่ได้ไปเนี่ยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดีไหมครับ
ดีครับ
คือต่างจากเจ้าอื่นยังไงครับ ดินของที่นี่
ทั้งนี้เขาส่วนผสมแน่นอนนะฮะ
ครับผม
แล้วก็เวลาใช้เอาไปใช้เนี่ย
ครับ
รู้สึกต้นไม้ที่เราเอาไปใช้เนี่ยเจริญดีกว่าท้องตลาด
ครับ ครับ ครับคือเอาไปปลูกอะไรครับพี่
อันนี้ ขอปลูกมะนาว
เอาปลูกมะนาวครับ
ฝรั่ง
อ๋อครับ
พริกมะเขือ
ครับผม แล้วคือมาซื้อดินที่นี่แล้ว น้าสุชาติแกอธิบายไหมครับว่าดินของแกเหมาะกับการปลูกอะไร
ครับอธิบายฮะ
อ๋อ
ใช้ได้ทุกอย่าง
ครับผมครับ
ก็สูตรเขาแน่นอนส่วนผสมแน่นอนฝ่าท้องตลาดเยอะ
สูตรแน่นอน อ๋อครับผมเชื่อใจได้เชื่อถือได้
สัดส่วนดี เชื่อครับเชื่อถือได้แล้วก็อย่างน้อยก็เราได้ช่วยชุมชนเรา
ครับ อ๋อคือแกทำคือกลุ่มเนี้ยครับเขาทำตาม หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไงครับก็คือ มีความเชื่อถือมีความน่าเชื่อถือได้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม
นะครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับผม